โครเชต์บายสาวแอมสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ คลิปนี้สาวแอมพามาทำดอกชบานะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะเพื่อนๆเป็นสหสินเส้นเดี่ยวนะคะ อันนี้เป็นสีครีม สีครีมขาวนะคะ เส้นเดี่ยวหรือเส้นสิบหกนะคะ เป็นไหมสหสินเนาะ ส่วนเข็มที่ใช้ก็ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ เรามาดูกันเลยจ้า เราจะขึ้นงานด้วยโซ่สิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ พอได้สิบแล้วนะคะ เราก็มาโค้งตรงนี้นะคะ มาโค้งเป็นวงกลม จากนั้นขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะทำ F ลงในห่วงนี้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักนะคะ รวมโซ่นี้ด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ นะคะ เพื่อนๆ ถักไปเลยค่ะ นี้ก็สองแล้ว สาม เพื่อนๆถักให้ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ พอเพื่อนๆถักมาถัก F มาได้ ยี่สิบสี่ หลักแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ นี้รวม รวมโซ่ด้วยนะคะ รวมโซ่หลักแรกด้วยนะ เป็น ยี่สิบสี่ นะ เพื่อนๆก็พอได้ ยี่สิบสี่ แล้วเราก็มัน แทงนะคะ ดึง นะคะ จากนั้นนะคะ โซ่หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋อ ประทานโทษเจ็ดค่ะ เจ็ด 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 เจ็ดโซ่เนาะ เอาขึ้นมาเจ็ดโซ่ แล้วเราข้ามไป สาม สามหลักนะคะ เราลงหลักที่สี่นะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เราลงหลักที่สี่เนาะ จิ้มลงไป ดึงค่ะ โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราข้ามไปสามหลักลงหลักที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราข้ามไปลงหลักที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้ามไปลงหลักที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลงหลักที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จิ้มลงตรงนี้นะคะ จากนั้นเราข้ามมานี่นะคะ ทำ X สองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง โซ่หกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันหัวเข็มสี่ครั้งค่ะ สาม สี่ครั้ง ลงนี้ปลดทีละสองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสี่ครั้ง ลงไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสี่ครั้ง ลงไป พันหัวเข็มสี่ครั้ง ปลดทีละสองห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสี่ครั้ง ลงไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรานับดูได้เท่าไหร่แล้ว หนึ่ง สอง สาม เจ็ด จากนั้นโซ่ โซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาลง X ตรงนี้สองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ข้ามมาทางนี้เลย หนึ่ง สอง ขึ้นด้วยโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ทำ ทำให้ดูอันแรกนะคะ อันแรกเพื่อนก็ทำอย่างนี้ไปนะคะ ทั้งหมดหกช่องหกกลีบนะ อันนี้นะ เป็นอย่างนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมดแปดหลักนะคะ ในหนึ่งช่องจะใช้ทั้งหมดแปดหลักนะคะ ขึ้นต้นด้วย อันนี้เป็นโซ่หก พันหัวเข็มสี่ครั้ง แล้วอันนี้ก็โซ่หก แล้วก็ X สองครั้ง เพื่อนทำไปเรื่อยๆจนมาชนนี่นะ แล้วเรามาดูกันจ้า พอเพื่อนๆถักมาครบหกกลีบแล้วนะคะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอหลักที่แปดนะคะ แถวที่หลักที่แปดนี้โซ่ โซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงมาตรงนี้ x สองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สองครั้งแล้วเลื่อนมานี่เลย แทงลงตรงช่องนี้นะคะ เลื่อนมา สองครั้ง แล้วมาลงในช่องนี้นะคะ x ทั้งหมดแปดครั้งนะคะ ในช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แปด x แล้วมาจิ้มตรงหัวหลักแรกนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอเราได้หกหลักแล้วนะคะ เรามาลงตรงนี้ x ไปแปดครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอเราได้แปดแล้ว เราเห็นตรงช่องนี้ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม มันมีสามช่องเนาะ เราก็แทงลงช่องที่หนึ่งเนี่ย แทง ลากผ่าน เลื่อนไปช่องที่สอง ลากผ่าน แทงแล้วก็ลากผ่าน แล้วเราก็มาลงตรงนี้ แปด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็จิ้มลงตรงหัวนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพื่อนๆก็มาลงช่องนี้ แปด แปด เอ็กซ์ นะคะ แปด เอ็กซ์ นะ อันนี้ทำให้ดูอันสุดท้ายแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้แปดแล้วเรามาจิ้มตรงนี้เลื่อน เลื่อนไป จิ้มอีก เลื่อน จิ้ม แล้วเราก็มาลงตรงนี้แปดครั้งเหมือนเดิมนะคะ แปด เอ็กซ์ ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆทำอย่างนี้นะคะ มาจนถึงจุดเริ่มต้นนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันจ้า พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ช่องนี้ แปด เอ็กซ์ นะ เราได้ แปด เอ็กซ์ แล้วเราจิ้มลงตรงนี้เลย แทง ดึงนะคะ จากนั้นเราเลื่อนมาสองห่วงนะคะ เราเลื่อนมาสองห่วงเนาะ เลื่อนมาสองช่อง จิ้มลงไป หนึ่ง สอง จากนั้นทำ X นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ด้านข้างนี้มันจะได้หกนะคะ อันนี้เราขึ้นหัวตรงนี้แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก มันจะตรงกับหลักสุดท้ายนะคะ แล้วพอลงตรงนี้เราก็นับไปหกเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่หกนี่ค้างไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดึงนะ เราข้ามมาทางนี้เลย เราเว้นฝั่งนี้ไว้สองนะคะ หนึ่ง สอง เรามาลงช่องที่สามนะคะ เรามา นะ ลากผ่าน อันนี้นับเป็นหนึ่งนะคะ ช่องนี้นะ อันนี้เป็นสอง อันนี้สอง สาม สี่ ห้า หก มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ พอได้หกแล้วเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่ตรงหัวหลักนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอเราได้หกแล้วนะคะ มันตรงกับหัวหลักนี้นะคะ เราก็นับมาอีกหกหลักนะคะ เอ็กมาหกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พออันที่หกเราค้างไว้ก่อนนะคะ เราข้ามมาทางนี้นะคะ เราเว้นทางนี้ไว้สองหลักนะ หนึ่ง สอง เรามาจิ้มช่องที่สามนี้ ช่องที่สามนี้เรานับเป็นหนึ่งนะคะ นี่ นี่ก็เป็น สอง สาม สี่ ห้า หก จิ้มตรงหัวหลักให้ตรงนี้เริ่มเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องที่หกนี้ค้างไว้ก่อนนะคะ เราก็ข้ามมากลีบนี้นะคะ นับขึ้นมาหนึ่ง สอง จิ้ม ที่สามนี้นะคะ ดึงลากผ่าน เพื่อนๆก็ถักอย่างนี้ไปจนรอบนะคะ ไปจนรอบแล้วมาจนชน จุดแรกเลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันจ้า เราถักมาจนถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราก็มาจิ้มตรงนี้นะคะ ตรงที่เราขึ้นงานนี้นะคะ มันก็จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า